Motion.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องแม่แม่แชร์มันๆนะฮะรายการที่คุณแม่ดูได้นะครับ
คุณลูกดูดีค่ะ
คุณสามีอย่าลืมดูนะครับไม่ลืมว่าเป็นตัวตายลืม
เสียงเปลี่ยน
เอานะฮะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรามีสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่ทำให้เด็กน้อยของเราฟันผุ
แน
ลูกฟันผุ
่
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะฮะแน่นอนครับเรายังคงอยู่กับสสสและมัมชาแนลนะฮะในการที่เราจะมีเรื่องวิธีการนะฮะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำยังไงให้
ลูกฟันดี
นะฮะ
นะคะ ให้ลูกรักฟันดีนะคะ โดยที่อย่างที่บอกว่าเราทางมัมชาแนลร่วมกับสสสนะคะ
อืม
มีโครงการดีๆขึ้นมาก็คือลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก
ชื่ออะไร
ซึ่ง
นี่แหละ
ก็อย่างที่รู้ว่าซี่แรกฟันซี่แรกของลูกเป็นอะไรที่สำคัญมาก
เนาะ
สำคัญขนาดไหนนะ
ถ้าพื้นฐานดีก็จะเติบโตไปฟันก็จะสวยยิ้มสวยแน่นอน
และสำหรับสัปดาห์นี้อ่ะเราต้องมาดูกันหน่อยว่าเราจะแปรงฟันให้คุณลูกน้อยเรายังไงบ้าง
เนาะไอ้
อ่ะมันจะมีหลักนะคะว่าการจะแปรงฟันให้มีประสิทธิภาพ มันต้องคำนึงถึงอะไรบ้างหนึ่งอันดับแรกเลยเรื่องของแปรงสีฟัน
ถูกนะฮะ
อ่ะวิธีการเลือกแปรงสีฟันนี่สำคัญที่สุด
คือจะบอกว่าองค์ประกอบเนี่ยนอกจากมีแปรงสีฟันนะครับยาสีฟันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ฮะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับองค์ประกอบหลักๆเลยและที่สำคัญคือ
วิ
ต้องไม่ตามใจ ลูกๆของเราเพราะว่าบางทีจะบอกว่าอ่ะอันนี้
อื ม
อ่ะยังไง
ประสบการณ์ตรงหลานไม่ค่อยชอบแปรงฟันเด็กๆสังเกตไปไม่ค่อยชอบแปรงฟัน
ไม่ชอบแปรงฟันกันเพราะรู้สึกว่า
ทำไมอะฮะ
รสชาติอาหารจะหายไปอะค่ะเพราะเรากินโอ้ยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเอ้ยเต้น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 อยู่แล้วสักพักถ้าสมมติไปแปรงฟันมันจะรู้สึกไม่อร่อยไง
เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะจะบอกว่าคืออย่างอย่างอย่างน้องบีเอ็มเนี่ยหลานเนี่ย
แต่แต่
ค่ะ
ฮะ
คือเกิดไม่ขู่ว่าเนี่ยน้น้ำมดดอยอ่ะจะตุ้งนี่เนี่ยนี่แปรงฟันนะ
ว้าย
หลานหลาน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นความผิดหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าเรียกว่าเป็นคุณแม่เนี่ยต้องดูแลนิดนึงแหละ
น่ากลัว
อืม
ต้องแบบว่าคอยดูแลให้ความใส่ใจเพราะเริ่มแรกที่คุณแม่ต้องดูแลก่อนเพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกถูกต้องป่ะอ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกเด็กๆบางคนหลายๆคนคือเด็กๆเขาไม่รู้อ่ะแล้วก็เด็กบางทีขี้เกียจนะ
อืม
ต้องบังคับเด็กต้องบังคับนะคะช่วงแรกๆ มีเสียง
โปรดิวเซอร์
เล็ด
โปรดิวเซอร์
มีเสียงเล็ดรอดมาที่บ้าน
เด็ก เด็ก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 กินยาสีฟันน้องบา
พี่ค่ะ
ไม่กิน จริงเหรอ
รวย
ตาย บ่งบอกนะคะ
เด็กๆแปรงแปรงฟันด้วยข้าวขาหมู เมื่อกี้
จริง
พูดถึงเรื่องแปรงฟัน
อะไรกินแต่ข้าวขาหมูเสร็จแต่ฟันยังไงดีคะคุณผู้ชม
จะบอกว่าเรื่องของเรื่องของแปรงสีฟันเนี่ยขนแปรงเป็นส่วนสำคัญเลยสำหรับ สำหรับ
ต้องเลือกให้ถูก
ทั้ง เด็กเด็กแล้วก็เราเองคนแปรงต้องยังไงบ้างครับ
คนแปรงต้องเลือกยังไงคะพี่มดดอยเอ้ยโน
นุ่ม นุ่มต้องนุ่มก่อนเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนฟันเด็กแบบว่ายังยังอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสมมติว่า คือ คุณแม่อย่าไปคิดว่าเอาสกอตบงสกอตไบอะไรอย่างเงี้ยไปแปรงฟันลูกไม่ได้นะคะแปรงต้องนุ่ม
อ่ะ
ต้องเลิศต้องนุ่ม
เพราะว่าเวลาแปรงที่นุ่มเนี่ยนะฮะเขาก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ
ก่อน
การเขาเรียกว่า ไม่ให้ฟันเนี่ยแบบว่าเขาเรียกว่า สึกกร่อนง่าย
ใช
ใช่ไหมแล้วเด็กเองเนี่ยเวลาเขาได้แบบว่าแปรงปุ๊บเขาสัมผัสปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกสบายแล้ว
่
แล้วเขาจะสนุกกับการแปรงฟันพูดถึงเรื่องของการแปรงฟันคือ ความสำคัญของซี่แรกนี่ดีนะสำคัญมากนะฟันซี่แรกของลูก
น้อ งใส่ ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะเพราะว่า ถ้าเกิด ลูกฟันดีตั้งแต่ซี่แรกเนี่ยโตขึ้น
ยิ้มสวย
จะยิ้มสวยจะฟันสวยเหมือนอย่างเหมือนอย่างสมาชิกมัมชาแนลของเราคนหนึ่ง
มั่นใจ
อ่า
เคยเจอตัวจริงที่งาน Baby Best
แฟนคลับป่ะใช่ไหม
Buy นะคะเป็น เป็นแฟนคลับของดิฉันน้องแฮมสเตอร์น้องแฮมสเตอร์ฟันสวยมาก
อ๋อแฟนคลับ อ๋อจริงป่ะฮะ
นี่
ใช่เป็นเด็กที่ฟันสวยมาก
แสดงคุณแม่ต้องใส่ใจตั้งแต่แรกเลยนะคะ
คุณแม่คะอันนี้คือ ฝากรบกวนคุณแม่ แชร์เข้ามาใน Mom Channel เลยนะคะว่า เคล็ดลับวิธีการคุณแม่สอนน้องแฮมสเตอร์ยังไงให้ดูแลฟันแล้วก็ฟันสวยแปรงฟันยังไง
คือจะบอกว่าคุณแม่ท่านอื่นๆเนี่ยสมมติว่า เอ่อ บางคนอาจจะบอกมีฟันสวยเรา เรายังไม่เคยเจอตัวจริงกันนะ อาจจะเจอกันบอกว่าใน ผ่านทางมัมชาแนลนะฮะ ก็แชร์เข้ามาได้ว่าเอ๊ะ
เนาะ
ลูกของเราฟันสวยเพราะอะไรนู่น
มีเทคนิคอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาเมาส์มอยอะไรกับพวกเรา
คุณแม่หลายๆคนแชร์กันเพราะ
ได้
ใช่
เรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเพราะเขาเรียกว่า เด็กแต่ละคนพฤติกรรมต่างกัน
ใช
นั่น
บางที่เราอาจจะใช้วิธีเดียวกันกันเนี่ยไม่ได้หรอก
ใช
ถูกต้องป่ะ
่ แชร์ประสบการณ์แปรงฟันครั้งแรกให้กับลูก
นี
เนาะ
แต่ละคน่มีประสบการณ์สนุกมันฮาอะไรยังไงนะคะลอง
เออ นะฮะก็ต้องลองดูกันนะฮะแชร์เคล็ดลับกันนะครับและก็มีอีกหนึ่งเรื่อง
แชร์เคล็ดลับ ค่ะ อ่าทีนี้อย่างตะกี้เรื่องของการแปรงฟัน
อ่า
เห็นบอกว่าคือแปรงต้องแปรงทุกด้านให้ครบทุกด้าน
ทุกด้านใช่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ที่สำคัญสองนาทีไม่พอที่สำคัญ
สองนาที ทำไมฮะจะต้อง
ลิ้น
อ้า
ต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะเรื่องสำคัญนะ
เขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยใช่ไหมวัยประมาณหกเจ็ดขวบบางคนก็ยังกินนมอยู่แล้วสังเกตมันลิ้นก็จะเหมือนเป็นฝ้า
ถูก
เป็นฝ้าอืมอย่าว่าแต่เด็กเลย
เลย เออขาวใช่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เพราะเศษอาหารจะติดอยู่ตรงนั้นถูก
ก็เป็นใช่ค่ะแล้วที่สำคัญคือตรงตรงลิ้นเนี่ยมันจะเป็นจุดกำเนิดของกลิ่นปากอย่างหนึ่งด้วยนะเพราะว่า
เพราะ
อืม
ถ้าเกิด
แบคทีเรียไงมันเต็มไปหมดเลยลิ้นถูกต้องป่ะอือฮึ
ใช่ใช่ค่ะ ฉะนั้นที่สำคัญคือแปรงฟันให้ครบทุกซี่แล้วให้ครบทุกด้านแล้วด้านนอกด้านในด้านบนด้านล่าง ไม่พอต้องแปรงลิ้นด้วยและถ้าเกิดเป็นไปได้แปรงเพดานด้วยนะข้างบน
เนาะ
อืม
อ่า
อย่างเงี้ย
คือเวลาฝึกให้เด็กแปรงลิ้นเนี่ย
ค่ะ
คือแค่แปรงฟันเนี่ยเขาก็จะแบบ ออกแล้วไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดแปรงลิ้นเนี่ยมันอาจจะแบบดึกดึมดื๋ยเหยยนิด
ก็ใช่ อืมอืม
นี่ถูก
นึงคือ เราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่จะบอกว่าให้กำลังใจเขาให้เขาแปรงเบาๆคือบางคนเนี่ย
อย่าเข้าลึกอย่าลึก
บางคนชอบหนักๆไงอ่าฮะก็ซัดไปเต็มที่เลยเด็กก็แบบว่าเนาะไม่เคยไม่เคย
อืม
ใช
ใช่
ทำอ่ะเออว่าอย่างนี้เหอะ
่เนาะมันจะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็ค่อยๆแปลงคือให้เขารู้สึกว่าเออการแปลงลิ้นเนี่ยที่บอกว่าแบบเออมันสบายเนอะมันบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าลำบากเนอะไม่ต้องเข้าไปลึกเกิน
การแปรงฟันที่ถูกวิธีก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดเหมือน
ฮะ
อืมนะครับผมฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เหลือเชื่อเลยว่าเรื่องแม่แม่แชร์มันจะมีเรื่องอะไรที่
ค่ะ มีสาระ
มีสาระนะฮะ
อะไรประมาณนี้
เอาแต่ถ้าอยากได้สาระรายละเอียดมากกว่านี้นะคะต้องไปร่วมกิจกรรมไหนคะเจ๊ต้อย
ก็ต้อง
นี่แหละสำคัญที่สุด
กิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรกที่ Mom Channel ร่วมกับสสสนะคะจะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะซึ่งเราจะ
ฮะ
Exclusive รับสมัครคุณแม่จาก Mom Channel นะคะสามสิบ
เท่านั้นใช่ไหม เท่านั้นป่ะเท่านั้นด้วย
เท่านั้นคุณแม่จากขอขอขออนุญาตให้สิทธิพิเศษกับคุณแม่ Mom Channel ก่อนนะคะใครที่ดูและยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Mom Channel รีบสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกเลยนะคะเพราะว่าสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เพียบค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท momchannel.com นะฮะ
ครับผมฮะเรื่อง
ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายนะคะ
ถูกค่ะ
ใช่แล้วครับผมฮะวันนี้นะฮะเรื่องแปรงฟันหมดไปแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปดูกันซิว่ามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของฟันคุณหนูแล้วก็น่าสนใจอีกนะครับติดตามพวกเราทั้งสามคนได้พี่มดดอยนะครับ
เจซอยค่ะ
น้องมิดนุ่นค่ะ
เรื่องแม่แม่แชร์มันๆนะฮะวันนี้
ทั้งสามคน
ไปแล้ว
ก็ไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Mom Channel.